สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริรัตน์ ดวงแก้ว รหัส หกสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองห้าสาม วันนี้จะมาแก้โจทย์ปัญหาในวิชากลศาสตร์แบบฉบับหรือ Classical Mechanics ในเรื่องแรงที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ซึ่งโจทย์บอกว่าครึ่งทรงกลมเรียบ รัศมี R วางอยู่บนพื้นเรียบ อนุภาคลื่นลงไปตามครึ่งทรงกลม โดยเริ่มจากด้านบนสุด อนุภาคจะหลุดออกจากครึ่งทรงกลมด้วยอัตราเร็วเท่าไร และทำมุมกับ R กี่องศา เราจะหามุมเซตานะคะ จากกฎอนุรักษ์พลังงานและแรงในแนวรัศมีค่ะ แล้วค่อยหา V ทีหลัง ซึ่งณตำแหน่ง A นะคะ วัตถุวางอยู่บนสุดของครึ่งทรงกลม แสดงว่ามีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วง ส่วนที่ตำแหน่ง B นะคะ จะมีทั้งพลังงานศักย์โน้มถ่วงแล้วก็พลังงานจลน์ เราจะหาระยะนะคะ ที่ตำแหน่ง B จนถึงพื้นเลยนะคะ โดยทำการแตกระยะ R ค่ะ ก็จะได้ R cos theta จะได้สมการนะคะ ที่ตำแหน่ง A มีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ เอ็ม จี คูณกับ R ที่ตำแหน่ง B จะมีพลังงานจลน์ค่ะ ก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วนสอง และพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ เอ็ม จี คูณกับ R cos theta ตัด M นะคะ แล้วก็ทำให้อยู่ในเทอมของ V กำลังสองค่ะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมานะคะ จะพิจารณาแรงที่กระทำกับวัตถุในแนวรัศมีค่ะ ก็จะมีแรง เอ็ม จี ค่ะ แตก เอ็ม จี ให้อยู่ในแนวรัศมีก็คือ เอ็ม จี cos theta แล้วก็อีกแรงหนึ่งที่ควรจะพิจารณาก็คือแรง R ค่ะ เป็นแรงปฏิกิริยาที่ ครึ่งทรงกลมนะคะ กระทำกับวัตถุค่ะ ซึ่งทำให้วัตถุค่ะเคลื่อนที่ตามครึ่งทรงกลมได้ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกำหนดเครื่องหมายด้วย โดยให้ทิศที่เข้าสู่ศูนย์กลางมีเครื่องหมายบวกค่ะ จะได้สมการนะคะ เอ็ม จี cos theta ลบกับ R เนื่องจากสองแรงนี้หักล้างกันนะคะ เท่ากับ เอ็ม เอ ซี เนื่องจากวัตถุอยู่ในแนวรัศมี แสดงว่าต้องมีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือ เอ ซี เปลี่ยน เอ ซี นะคะ ให้อยู่ในรูปของ V กำลังสองส่วน R ค่ะ แล้วตัด M นะคะ ซึ่งเราจะทราบว่าณตำแหน่ง B หรือตำแหน่งที่วัตถุหลุดออกจากครึ่งทรงกลมนะคะ จะไม่มีแรง R เนื่องจากไม่สามารถยึดหรือว่าบังคับให้วัตถุเคลื่อนที่ตามครึ่งทรงกลมได้ค่ะ ก็พยายามให้อยู่ในเทอมของ V กำลังสองนะคะ เท่ากับ อาร์ จี cos theta ค่ะ ให้เป็นสมการที่สอง จะได้ว่าสมการที่หนึ่งในสไลด์ก่อนก่อนหน้านี้นะคะ เท่ากับสมการที่สองค่ะ พยายามย้าย cos theta นะคะ ให้อยู่ในฝั่งซ้ายของสมการค่ะ ซึ่งเราจะได้ cos theta นะคะ เท่ากับสองส่วนสามค่ะ theta เท่ากับ arc cos สองส่วนสาม หรือเท่ากับ สี่สิบแปดจุดสอง องศานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หา v ค่ะ จากสมการที่สอง ซึ่งเราจะได้ v เท่ากับ root rg cos theta เราทราบแล้วว่า cos theta เท่ากับสองส่วนสาม แทนในสมการเลยค่ะ จะได้ v เท่ากับ root rg คูณกับสองส่วนสามค่ะ แสดงว่าวัตถุจะหลุดออกจากครึ่งทรงกลมนะคะ ด้วยอัตราเร็ว root สองส่วนสาม คูณกับ rg ค่ะ และทำมุม สี่สิบแปดจุดสอง องศากับแนวรัศมีนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ